สวัสดีครับ ผมโจจากเพจ wk19 แล้วในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตฟีเจอร์ของ pubg Mobile ในเวอร์ชัน 3.0 ว่ามีอะไรที่เด็ดว่ามีอะไรที่ปังบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ และสำหรับฟีเจอร์แรกใครที่เป็นมือขับประจำตี้ดีใจด้วยนะครับ คุณจะสามารถ heal ได้ในขณะที่ขับรถ แต่จะใช้ได้เพียงแค่ผ้าพันแผลและยาน้ำเท่านั้นแหละครับ มือ sniper ได้เฮกับฟีเจอร์ที่ 2 sniper ยิงเจาะทะลุได้แล้วละครับ โดยจากในคลิปเราจะเห็นว่า sniper สามารถยิงเจาะทะลุเข้ามาได้ โดยคนที่อยู่ด้านหลังที่สวมเกราะหนึ่ง HP ลดลงไปประมาณ 50% เลยเลยครับ มี live stream สดทุกวัน รอบเช้า 10 โมง รอบเย็น 2 ทุ่ม ทั้ง 3 ช่องทางกดค้นหา wk19 ถ้าอยากมาเล่นด้วยกันกดสมัคร support แล้วมาเล่นด้วยกันนะครับ และถ้าหากยิงที่หัวคนด้านหลังก็จะตายเลยนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจในการทดสอบจากในคลิปคนที่อยู่ด้านหลังมี HP เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ ฟีเจอร์ที่ 3 New Theme Mode ที่ชื่อว่า Shadow Force โดยเราจะสังเกตเห็นว่ามีตึกต่างๆที่เปลี่ยนไปและสามารถห้อยโหนโจรทะยานด้วยสลิง เคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าหลังจากที่ผมได้เข้าไปทดสอบ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวจะเอามาเจาะแบบละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ และฟีเจอร์ที่ 4 New Weapon Katana อันนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยเลยครับ โดยสามารถโจมตีติดต่อกันได้ถึง 3 ครั้ง และจะเห็นแสงสีฟ้าพุ่งออกไป และที่สำคัญแสงที่พุ่งออกไปนั้นมันทำ damage ด้วยเลยครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้น มันจะมีปุ่มเล็กๆ ที่สัญลักษณ์จะเป็นเหมือนการ reflect กระสุนเลยครับ ว่ามีดาบคาตานะนั้นจะสามารถป้องกันกระสุนอย่างที่ผมคิดไว้ได้หรือไม่ อันนี้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมจะไปลองมาให้ดูแล้วกันนะครับ และฟีเจอร์ที่ 5 Skill Shadow Scout โดยเราสามารถแยกร่างจริงเอาไว้ และเอาตัวละครที่เราใช้ไปสำรวจหรือว่า scout ได้ และถ้าเราอยากกลับเข้ามาร่างเดิม เราก็สามารถกดปุ่มเพื่อที่จะให้ร่างเงาของเรานั้นกลับมาที่ร่างเดิมได้เลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าร่างจริงกับร่างเงาที่เราโคลนเอาไว้เนี่ยจะโดน damage ด้วยหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวรอผมทดสอบอีกทีนะครับ และฟีเจอร์ที่ 6 Ninja Hook สำหรับใครที่เคยเล่นอีเวนต์ตอนตรุษจีนมาแล้ว ก็จะรู้จักกับตะขอ hook เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าตะขอ hook อันใหม่นี้จะเห็นว่ามีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับ หลังจากที่เรากดตะขอ hook ออกไป เราจะสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อบินอยู่กลางอากาศได้ด้วยอุปกรณ์พิเศษครับ โดยฟีเจอร์นี้ต้องบอกไว้เลยว่าน่าจะมีการสร้างสรรค์การฆ่ารูปแบบใหม่ๆ เพิ่มเติมมากขึ้นเลยครับ ฟีเจอร์ที่ 7 เอามาฆ่าคนโสดให้ตายกันไปข้างหนึ่งครับ กับฟีเจอร์ Valentine Firework โดยสังเกตจากคลิปตรงนี้น่าจะอยู่ในล็อบบี้ก่อนโหลดเข้าเกมนะครับ และแน่นอนครับสำหรับคนโสดอย่างเราไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ๆ ฟีเจอร์นี้นั่นก็จะให้หนุ่มๆนั้นพาสาวๆนะครับมาดูพลุสวยๆก่อนที่จะพาเข้ากันไปเล่นเกมนะครับ ฟีเจอร์ที่ 8 เพิ่มช่องบรรจุสัตว์เลี้ยงขึ้นมาเลยครับ ฟีเจอร์นี้ดูเหมือนว่าเราจะสามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปใน map ได้ถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ ฟีเจอร์ที่ 9 ฟีเจอร์การเกิดใหม่ โดยใคร ที่ตายในเฟสแรกจะถูกนำไปรวมในจุดจุดหนึ่งนะครับ และต่อสู้ช่วงชิงเอาตัวรอดเพื่อมาที่จุดเกิดใหม่ ในการที่จะจุติลงมาเกิดบนโลกมนุษย์อีกรอบหนึ่งเลยครับ โดยเราจะต้องไปที่ทางออกตรงจุดสีเขียว ใช้เวลาประมาณ 5 วินาทีนะครับในการเกิดมาอีกครั้งหนึ่งฟีเจอร์ที่ 10 ช่องเก็บของอัปเดตใหม่ โดยจากที่ดูในคลิปเราจะสามารถเลือกประเภท ติดตั้งแท็กและฟิลเตอร์ชุดในปีนั้นๆ ได้ด้วยเลยครับ อันนี้ก็สะดวกดีนะครับทำให้ง่ายต่อการค้นหาชุดที่เราอยากใส่เนาะ และฟีเจอร์ถัดไปก็จะเป็นโหมด Metro ครับ โดยในโหมด Metro ก็จะมีการเพิ่ม map ใหม่เข้ามาเลยครับ รวมไปถึงสภาพอากาศใหม่ บอสใหม่ และปืนใหม่ด้วยเลยครับ และในส่วนสุดท้าย Bonus Improvement จะมีการเพิ่มศักยภาพของ character ตัวละคร นั่นก็คือการ Movement สำหรับการวิ่ง การปีนป่าย การตก หรือว่าการเล็งเลยครับ เพื่อให้มีความ smooth นะครับ ลื่นไหลในแต่ละ action ของตัวละครเพื่อประสบการณ์ที่ดีในการเล่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้จัดเต็มกันมาเลยสำหรับ PUBG Mobile 3.0 แต่ละฟีเจอร์น่าเล่นมากแค่ไหนเพื่อนๆ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ในคลิปนี้ขอบคุณคลิปต้นทางจากทาง Lucky Man ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โจอย่าลืมกด repost ด้วยนะ ติดตามข่าวสาร PUBG Mobile ใหม่ๆได้ที่ wk19 วันนี้ลาทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ